หลังจากที่ไอ้เป้งขอให้ผมทำตามแผนโดยการที่ทำเหมือนว่าผมเนี่ยตายจากการโดนพวกสูทดำแทงเพื่อที่จะกลับไปสะสางเรื่องราวบางอย่างซึ่งทุกคนไม่ต้องถามผมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเนียนไปตามแผนหมดถึงขั้นไอ้เจนโล่พี่เมย์แล้วก็ไอ้โจเนี่ยคิดว่าผมตายแล้วจริงๆตัวผมเองเนี่ยให้เวลากับไอ้เป้งไปสามวันในการกลับไปสะสางเรื่องราวกับแก๊งสูทดำให้เสร็จและวันนี้เข้าวันที่สองแล้วที่ผมรอมันกลับมา
ทัชยะไอ้เป้มันจะกลับมาวันไหนเนี่ย
พี่เมย์ มึงเชื่อใจเพื่อนหน่อยดิวะ
เออแต่ว่าผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะอีกนานไหมอะครับพี่
พวกมึงฟังกูนะเว้ยพวกมึงต้องอย่าคาดหวังอะไรขนาดนั้นรอไปก่อนพวกมึงต้องใจเย็นๆเข้าใจกูป่ะ
เราจะปล่อยไว้จริงครับพี่
เออมึงทำเสียงเล็กทำไมน่ารำคาญอะไรที่มันใช่อ่ะมันไม่ต้องรอหรอกเว้ยยังไงมันก็ใช่ไอ้เป้งอ่ะมันคือเพื่อนของเรามันจะกลับมาแน่นอน
พี่ทาคิยะครับงั้นเราเข้าไปในบ้านก่อนดีไหมครับไอ้สองตัวข้างหลังเนี่ยมันจะแข็งตายนะผมดูมันสั่นเงือกๆเลย
โอ้ ย
ใช่ใช่ทัชยะพูดว่าให้ใจเย็นแต่ทัชยะใจร้อนสุดเลยพาพวกเรามารอหน้าบ้านตอนนี้
พี่ทาคิยะนั่นแหละอย่าปากแข็งมารอหน้าบ้านเนี่ยโอ้โหใจร้อนที่สุดเลยอ่ะพี่อ่ะ
เหี้ยกระจอกชิบหายเลยสัตว์หนาวแค่นี้แม่งก็สั่นดึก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 มึงดูนี่ดิ กูนี่เหงื่อไหล
โอ้โห
รอแค่นี้มึงรอเพื่อนไม่ได้เหรอมึงก็เดินเข้าบ้านไปพวกกระจอก
พี่ทาคิยะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
อีปากแข็งจริงๆเลยนะครับเนี่ยพี่ชายผม
งั้นขอไปรอในบ้านนะไม่ไหวแล้วฮือหนาว
ไปด้วยไปด้วยดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เป็นหวัดแล้วมั้งเหี้ยกระจอกชิบหายเลยสัตว์อากาศหนาวแค่นี้แม่งก็ทนไม่ได้อู้ยกากทั้งในเกมทั้งนอกเกม <laughs> แอบด่านิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ใช้เวลายืนรอไอ้เป้งนะครับทั้งวันแต่ไอ้เป้งก็ยังไม่กลับมา
เจโร่พี่ทัชยะยังไม่เข้ามาอีกเหรอวะ
ใช่แล้วครับพี่ก็พี่ทาคิยะบอกว่าเขายังไม่อยากเข้ามาครับผม
แล้วอย่างนี้เอายังไงดีอะเดี๋ยวก็ป่วยหนักจริงๆหรอกเนี่ย
นั่นน่ะสิครับงั้นเราจะออกไปตามพี่ทาคิยะกันดีหรือเปล่า
เออแต่ว่ามันหนาวนะข้างนอกจะไปจริงๆเหรอ
ถ้าหนาวงั้นเราวอร์มร่างกายกันดีกว่ามาอ่ะจึ๊บจึ๊บจับ
เจโร่เป็น
อ่ะจึ๊บจึ๊บจับอ่ะจับจึ๊บจุ๊บจุ๊บจับจึ๊บจึ๊บ
มึงมา
เหงื่อออกแล้วผมเหงื่อออกแล้วร่างกายมี
แล้วคนเนี้ย สักทีไหมมึงอะ
เอ้ย อ่าแล้วใครจะออกไปตามพี่ทาคิยะอะครับถ้าออกไปแล้วพี่เขาโมโมโหอยู่อะโดนต่อยแน่เลยนะ
ก็มึงไงเจเรโล
ผมเป็นผู้ชายผมโดนต่อยมันไม่ได้พี่เมย์เป็นผู้หญิงไม่โดนหรอกพี่เมย์ไปตามเถอะ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าเป็นผู้หญิงจะไม่โดนอ่ะศัลยกรรมมันแพงนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอย่างน้อยพี่ทาคิยะก็ไม่น่าจะทำผู้หญิงอ่ะเพราะว่าพี่เขาแมนไงเข้าใจป่ะพี่เมย์ไปตามเลย
เฮ้ยมึงรู้ได้ยังไง ไม่มึงนั่นแหละ
โอ้ยไม่เอาอ่ะพี่เมย์บอกพี่เมย์รักพี่ทาคิยะที่สุดไงพี่เมย์ไปเลย
มึงนั่นแหละไป
พี่นั่นแหละไป
ไม่มึงนั่นแหละ
ไม่พี่อ่ะไป
โอ้ยมันไส้ไปเองก็ได้ไปเรียกเองก็ได้วะ
โอ้ย อย่างน้อยก็โดนพี่เมย์ต่อยแหละวะไม่โดนพี่ทาคิยะฝันไม่ล่วงแล้วเรา
เอาล่ะทุก คนผมรู้ว่าทุกคนกำลังสนุกนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีเกมเกมหนึ่งสุดเจ๋ง มาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้กันนะครับ เป็นเกมแนวยิงมีซอมบี้ด้วย และเกมที่ผมกำลังพูดถึงก็คือเกม Tacticool เป็นเกม top down shooter หรือว่ามุมมองการเล่นแบบมองจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ เน้นเดินหน้ายิงยิงปืนตรงจากรถทำลายสิ่งรอบตัวคุณวางแผนในการทำสงครามกับซอมบี้ใน Tacticool คุณสามารถหาเพื่อนไปเล่นในเกมหรือว่าไปหาเพื่อนใหม่ก็ได้ และขอขิงนิดนึง Tacticool เนี่ยติดชาร์ตเกมแข่งขันใน Google Play ด้วย ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับ หรือสแกนรหัส คิว อาร์ บนหน้าจอนี้ก็ได้ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมมีโบนัสพิเศษใช้รหัสโปรโมชั่น Happy Rabbit แล้วรับ Hawk Operator Assault Rifle ที่ได้รับการอัปเกรด แล้วก็ Frag Grenade แล้วก็เพิ่มเงิน ห้าหมื่น Silver นะครับ รหัสโปรโมชั่นใช้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ทั้งหมดเลย ที่ผมต้องมาพูดแบบนี้เพราะว่าผมชอบรูปแบบการเล่นของเกมนี้มาก มันจะคล้ายๆกับ GTA ไฟว์ เอ็ม ที่เรากำลังเล่นกันอยู่ สามารถคว้างระเบิด ควบคุมโดรนและทำลายสิ่งรอบตัวได้ และเกม Tacticool เนี่ยยังมีโหมดเกมที่แตกต่างนะครับ มีจับกระเป๋าจับจุด Battle Royale และโหมดอื่นๆ มากมาย แต่ผมชอบโหมด Battle Royale มากที่สุดนะครับ มันจะมีผู้เล่นลงสนาม สิบห้า คน และมีผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด แน่นอนถ้าผมเล่นก็ผมนี่แหละเก่งสุด และมีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับ ตอนนี้คือกิจกรรมวันตรุษจีน Operation Phoenix ทุกคนผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถทำกิจกรรมภารกิจก็คือส่งมอบของขวัญให้กันและกันมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ยิ่งคุณส่งของขวัญให้เพื่อนมากเท่าไหร่ อันดับของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นใน leaderboard ทางเกมเนี่ยได้เตรียมของขวัญมากมายให้กับคุณนะครับ เช่นอวตารตามทีมเงินในเกมและทรัพยากรต่างๆ และที่เจ๋งที่สุดคือ Epic Phoenix Operator อย่างที่ผมบอกไปครับทุกคน ถ้าเกิดสนใจสามารถดาวน์โหลดเกมทันทีจากลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ หรือว่าสแกนรหัส คิว อาร์ บนหน้าจอสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากลองเล่นเกมนะครับ ผมมีโบนัสพิเศษให้นะครับ ใช้รหัสโปรโมชั่น Happy Rabbit แล้วก็รับ Hawk Operator Assault Rifle ที่ได้รับการอัปเกรด Frag Grenade แล้วก็เงิน ห้าหมื่น Silver นะครับ รหัสโปรโมชั่นใช้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้า
ทุกคนถ้าเกิดอยากให้สปอนเซอร์เข้าเยอะๆช่วยสนับสนุนด้วยนะครับเข้าใจไหมไปโหลดเกมมาเล่นกันนะครับทุกคนจุ๊บมั่ว
โอ้โห นี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะครับ บอสเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้เป้ง มึงคิดว่าถ้าเกิดกูเลี้ยงหมาเนี่ย มันจะเชื่อกูเปล่าวะ
ก็ต้องเชื่องสิครับ
และถ้าเกิดเป็นแมวล่ะ
ผมคิดว่าก็ต้องเชื่องนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ใครเป็นคนที่มีบุญคุณด้วยสัญชาตญาณ ก็ต้องรู้สึกรักเจ้าของเป็นธรรมดาครับบอส
เหรอวะ มึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ไอ้เป้ง มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอวะ ว่ามึงหักหลังกูอยู่ มึงคิดว่ากูโง่เหรอวะ
คุณหมอครับ
ครับ
ผมฝากรักษาเพื่อนของผมด้วยนะครับ เคสนี้สำคัญแล้วก็เร่งด่วนมาก ยังไงฝากคุณหมอด้วยนะครับ
ได้
เฮ้ยเงียบเลยสัตว์เซอร์ไพรส์มากปะวะไอคนทรยศ
ไอ้เหี้ยนึกว่ากูโง่มากเลยไงวะ
ฉลาดมากไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
กูต่อยให้หรอกไอ้สัตว์
ยืนนิ่งทืบ
ยืนยืนนิ่งฉี่ล่าละมั้ง
แล้วพวกคุณ คิดว่าผมโง่มากนักเหรอครับคิดว่ากูไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าพวกมึงฆ่าครอบครัวกูอะและผม ก็อยากจะถามพวกคุณทุกคนว่าหมาที่พวกคุณอยากเลี้ยงให้เชื่องถ้าวันหนึ่งมันมีลูกกันพวกคุณ จะฆ่าพ่อแม่หมาเพื่ออะไรครับแล้วทำไมถึงไม่ฆ่าลูกหมาไปด้วยเลยคิดว่าลูกหมาตอนมันโตมามันจะไม่รู้เรื่องไม่มีความรู้สึกเหรอครับแล้วพวกคุณทุกคนยังคิดว่าหมาตัวนั้น มันยังจะเชื่องกับคนที่ฆ่าพ่อแม่มันเหรอครับ
เหี้ยดราม่าเฉยสัตว์ ร้องไห้ไหมร้องไห้ไหม เหี้ย
แก๊งกูมีกฎอยู่แล้วเว้ยว่าห้ามพวกมึงคนไหนคบกันแล้วสิ่งที่พ่อกับแม่มึงทำมันเสือกยิ่งกว่าคบกันคือมันให้กำเนิดมึงออกมาไงเป้ง
แล้วกฎเนี่ย มันสำคัญกว่าชีวิตของคนในแก๊งเราเหรอครับ
กฎมันจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับคนให้ความเคารพถ้าทุกคนในแก๊งเราไม่ให้ความเคารพกฎมันจะมีระเบียบได้ไง
ถ้าพวกคุณทุกคนรักกฎเฮี้ยเนี่ย มากกว่าพ่อกับแม่ของผมวันนี้ กูก็จะทำลายมันทิ้งซะ
ปากดีนักนะมึงอ่ะ
เอามันไปขังไว้
หนาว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 เฮ้ยคาติยะเข้าบ้านเถอะเดี๋ยวไม่สบาย โอ้ย เอ้าเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยคาติยะ คาติยะ คาติยะ คาติยะได้ยินไหม คาติยะเอ้าหายไปไหนวะ อยู่ข้างๆหรือเปล่าคาติยะ คาติยะ หายไปไหนวะเนี่ย
ดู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 ชีวิตกู จากหัวหน้าแก๊งกูต้องมาคอยแอบเป็นห่วงมึงไอ้เป้งไอ้เหี้ยเออเถอะมึงกลับบ้านไปเมื่อไหร่กูจะกระทืบหน้ามึงสักทีแรงๆจะสามวันแล้วยังไม่ติดต่อกูมาเป็นเหี้ยอะไรบ้างแม่งก็ไม่รู้ไม่ติดต่อเหี้ยอะไรเลยไม่บอกไอ้เหี้ยต้องให้กูมาปีนบ้านไหนกูขอดูดิเหี้ยตอนนี้ว่ามึงเป็นไงบ้าง กูซื้อหวยก็ถูกหวยกูว่าแล้วว่ามึงต้องโดนแก๊งสูทดำจับไอ้ไฟเอ้ยไอ้แป้ง กูเลยอยากด่ามึงแล้วทำเป็นนั่งหน้าหงอยก้มหน้าสุดท้ายแม่งก็ลำบากกูฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ปะ
หายไปไหนมาคิดว่าโดนกระทืบแล้วตัวไปอีกแล้ว
ขึ้นเป็นเหี้ยอะไรเสียงก็กักก็กักพวกมึงฟังดีๆนะเว้ยรอรับสายกูอีกทีเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมอาวุธให้พร้อมเราจะบุกไปช่วยไอ้เป้งกัน แค่นี้แหละ เหี้ยแล้วกูลงไงวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไอ้ยา
เฮ้ยมาทำครัวอะไรวะ
เฮ้ยทำไร
รู้ไหมเนี่ยถิ่นใคร
ทำไรเฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงเงียบก่อนดิพวกมึงจะตีแขกกูเหรอวะเก็บวุฒ
ได้พี่
ได้ครับเสีย
ไงวะไทคิยะ มึงว่าสวัสดีปีใหม่กูเหรอวะ มึงมีเรื่องเชี่ยอะไรมึงก็พูดมาดิวะ
กูรู้นะเว้ย ว่าพวกกูไม่ใช่แก๊งที่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสายตาพวกมึงแต่พวกมึงเชื่อเถอะว่าถ้าเกิดมีกูอยู่ในแก๊งอะแก๊งมึงจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน
มึงหมายความว่าไงวะ
กูอยากให้มึงช่วยเพื่อนกูแล้วกูจะยอมอยู่ใต้คำสั่งของพวกมึงกูรู้นะเว้ยว่ามันฟังดูตลกแล้วก็ไม่มีอะไรมาการันตีแต่มึงเชื่อเถอะว่าถ้ามึงไม่ได้กูไปอยู่ในแก๊งอ่ะกูจะเป็นตัวปัญหาสำหรับแก๊งมึงแน่นอนในอนาคต
เฮ้ยกูแม่งชอบจริงๆเลยว่ะคนแบบมึงเนี่ยงานนี้มึงไปมีเรื่องกับพวกไหนอีกอะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกูแค่ไปมีเรื่องกับพวกสูทดำ มันจับเพื่อนกูไว้
พวกมึงว่าไงวะมึงอยากช่วยไอ้เชี่ยนี่ปะ
เอาดิวะ
เอาดิวะ
พวกแม่งก็ทำเก๊กไปงั้นแหละพวกสูทดำหลายครั้งแล้วพวกสูทดำเนี่ย
ตั้งนานแล้ว
เอาครับเอา
เป็นเท่อยู่นั่นเลย
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
งั้นคำตอบก็ตามนั้นด้วยไอ้ทาคิยะแต่พวกมึงอ่ะต้องใส่เสื้อแก๊งพวกกูเวลาไฟอ่ะจะได้แยกออกว่าใครอยู่ฝั่งไหนเรื่องนี้มึงติดไหม
<laughs> กูไม่ติดอยู่แล้ว วันนี้กูมีอะไรอยากจะบอกพวกมึงกูรู้นะเว้ยว่ากูไม่ใช่หัวหน้าแก๊งที่ดีตัดสินใจเหี้ยอะไรโดยพลการแต่สิ่งหนึ่งที่กูจะไม่ทำเด็ดขาดเลยก็คือกูจะไม่ทิ้งเพื่อนไว้ด้านหลังรวมถึงพวกมึงด้วยเพราะงั้นวันนี้เราจะไปช่วยไอ้เป้งกันแต่กูไม่ได้บังคับพวกมึงนะเว้ยถ้าใครไม่พร้อมมึงก็รออยู่นี่ได้กูเข้าใจว่ากูพาพวกมึงไปเสี่ยงบ่อยแล้ว
โอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปจัดการพวกมันกันดีกว่า
ไปไปเราไปซัดพวกมันกัน
ใช่ใช่ผมอยากลุยมานานแล้วผมไปหาพี่
ไปเว้ย ไปช่วยเพื่อนกัน กูพร้อมแล้วไอ้ลูแปง
ได้ดิวะ เฮ้ยพวกมึง ไปกระทืบสูทดำกัน
หลายครั้งแล้วพวกสูทดำ
ไปเว้ย
มึงเจอกูไอ้สัตว์
พวกมึงที่อยู่ในบ้านอะออกมาข้างนอกดิมีพวกหมาเรือนที่ไหนไม่รู้มาหน้าบ้านเราเต็มเลยว่ะ
โอ้ยเฮียลูแปงมันบอกเราเป็นหมาว่ะไอ้สัตว์
พูดงี้ได้ไงวะ
แล้วพวกมึงจะทำไมวะ
เดี๋ยวกูคุย
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วคนน่ารัก
เจ็บนะครับเจ็บนะครับ
ส้นตีนอ่ะ
แล้วคนน่ารัก
อย่าเดินส้นตีนอ่ะ
พวกมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
พวกมึงมาทำชี้อะไรหน้าบ้านพวกกู
อ้าวพูดจาไม่น่ารักเลยนะ
กูต่างหากต้องถามมึงว่ามึงจับเพื่อนกูทำเหี้ยอะไร
นั่นมันคนในแก๊งกูกูจะทำเหี้ยอะไรก็ได้
แต่นั่นมันเพื่อนกูพวกมึงจะทำเหี้ยอะไรกับเพื่อนกูไม่ได้ทั้งนั้นเว้ย
เฮ้ยทำไมมึงปากดีจังวะไอ้สัตว์ฮะหิวตีนเหรอ
ไม่ไหวออกมา
หิวตีนมาก
แค่นี้จะพอเหรอฮะ
มึงจะเอาเมื่อไหร่เด็กเชี่ย
กูมีข้อเสนอให้พวกมึงสองข้อเว้ยหนึ่งมึงปล่อยเพื่อนกูมาหรือสองตายกันไปข้าง
เฮ้ยใจเย็นดิวะพวกมึงไปเอาไอ้เป้งมา
คุณตะคิยะครับ
เฮ้ยพี่ทาคิยะนั่นไงพี่เป้งมาแล้ว
เฮ้ยเป้งเป้งเป็นไงบ้างวะ
คุณตะคิยะ
มึงยืนนิ่งๆนะเว้ยเป้งแล้วรอดูเพื่อนมึงตายตรงนี้แหละแล้วรอดูเพื่อนมึงตายตรงนี้แหละ
เดี๋ยวกูซัดพวกเคี้ยนี่แป๊บนึงเฮ้ยเอามันเนี่ย
ก็มาดิไหวหรือเปล่าไม่ไหวหรอกจริงไม่ไหวหรอกครับน้อง
มาดินะแก
โอ้ยคนน่ารัก
เอามาดิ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 
ไหวเปล่าอีเหี้ย
ไต้หวัน
มาดิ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 ไหวกูป่ะไหวกูป่ะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เอาแตกหนึ่ง
ปาดหัวแม่งเลย
แหม สวย
กากกากเหี้ย
มันหนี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 
โอ้โหกระเด็นเลยว่ะไอ้นี่กระเด็นเลยว่ะเอาค้อนหัวค้อนหัวหัวไอ้สัตว์ฮะ
ผมมาช่วยแล้วพี่ทาคิยะ
เฮ้ย
ไม่ไหวกับเรามันไม่ไหวกับเรา สวยครับ
ถนนแถวนี้มันทาสีแดงเหรอวะ
พี่เป้งสลบพี่
ช่วยเป้งดิช่วยเป้งดิ
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ไหวไปเหี้ยปีตัด
โอ้ยเหี้ยโคตรปีเลย
อ๋อ แบบนี้นี่เองกูเสียใจด้วยนะเว้ยเรื่องพ่อแม่มึงอ่ะ
คุณทาคิยะครับ ผมขอบคุณคุณจริงๆนะครับ
เรื่องอะไรวะ
สำหรับทุกๆอย่างที่คุณทำเพื่อช่วยผมครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรดิวะก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอไอ้เป้งแห่งแก๊งซูซูรันไอ้เป้งแห่งแก๊งซูซูรัน
ครับได้ครับคุณทาคิยะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เฮ้ยว่าไงวะลูกน้องทั้งสอง
โอ้ยเฮีย
เอ้าลูกน้องทำไมพูดอย่างนี้กับพี่ล่ะครับ
นี่นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
เออกูจะยอมทำตามพวกมึงตามที่สัญญาไว้ต่อจากนี้พวกกูคือลูกน้องของมึง
ฮะจริงเหรอครับคุณทาคิยะ
อ่ะก็ถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้กูจะมาช่วยมึงได้เหรอไอสัตว์
จริงๆถ้าคุณทาคิยะไม่มาไม่ทำแบบนี้ผมก็เชื่อว่าเราน่าจะจัดการทุกอย่างได้นะครับไม่ต้องไปเป็นลูกน้องมันก็ได้นะครับคุณทาคิยะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ต้องเถียงกันถ้าพวกมึงอ่ะมาเป็นลูกน้องกูอ่ะกูคงคมไม่อยู่แน่ๆเอาเป็นว่าครั้งเนี้ยมึงติดหนี้กูนะกูไปแล้ว
ขอบใจมึงมากนะเว้ยไอ้ลูแปงเฮ้ยกว่าจะเสร็จภารกิจนี้ไอ้เหี้ยแป้งวันหลังมึงอย่าทำอะไรแบบนี้นะกูปวดหัวไอ้เหี้ยกูเครียดไอ้เหี้ยกูต้องวอร์มวางฟอร์มแบบเท่เอ้ยนิ่งกูจะบ้าตายไอ้สัตว์เลย
ว่าแต่เราเพื่อนๆของเราจะเป็นยังไงครับเนี่ย
เป็นยังไงเขาก็ไม่ช่วยมึงกันหมดไงครับคุณแป้งไอ้เหี้ยมันก็กระทืบหน้าพวกไอ้สูทดำอยู่ด้านนอกไงไอ้สัตว์
แล้วอย่างเงี้ยเราจะเอายังไงกันต่อกันดีอะครับ
เอาไงเหรอไหนๆเราก็กระทืบพวกสูทดำไปหมดแล้วแล้วก็ขึ้นสูทดำแม่งเลยดิวะ
คุณนักยะนี่ผมจะได้กลับไปใส่สูทดำอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
เออดีใจกับมึงด้วยนะไอ้แป้งแห่งแก๊งสูทดำเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราต้องไปรวมพลเข้าแก๊งก่อนเว้ยมึงคอยดูให้ดีมึงกับกูแล้วก็พวกเรามาแน่ไอ้สัตว์
มึงดูแค่ชื่อดิมึงกูมีนามว่า HI-END ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดแล้วก็อย่าสั่นเลยเข้ามาในไม้เว้ยไอสัตว์มันต้องเป็นสอนเสือกแต่แต่ทำไม่ได้เลยมึงวนกันบ้างใช่ไหมกูเอาส้นตีนไปเตะที่หน้าเลยมึงดูแค่ชื่อดิมึงกูมีนามว่า HI-END ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดแล้วก็อย่าสั่นเลยเข้ามาในไม้เว้ยไอสัตว์มันต้องเป็นสอนเสือกแต่แต่ทำไม่ได้เลยมึงวนกันบ้างใช่ไหมกูเอาส้นตีนไปเตะที่หน้าเลย